กับเพื่อนๆโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับช่วงเวลาดีๆตรงนี้ก็มาตามคำเรียกร้องนะครับสำหรับท่านที่อยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องของ อิทธิพลของดวงดาวหรือว่าเรื่องของจักรราศีนะครับและสิ่งที่จะเข้ามามีผลกระทบกับชีวิตของแต่ละราศีจริงๆผมตั้งใจไว้ว่าผมจะพยากรณ์ของปีหน้าเลยนะครับก็คือปีหกสิบนะครับทั้งปีเลยแล้วก็ จะพยากรณ์ทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพครอบครัวต่างๆแต่ว่ามี คำถามเข้ามามากมายนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่มีดาวใหญ่ๆย้ายราศีในช่วงสิงหาคม ปีนี้ก็คือดาวพฤหัส คำถามก็มีอยู่ว่ามันส่งผลกระทบอย่างไรแต่ กับทุกๆราศีผมก็จึง ทำ พยากรณ์ตรงนี้ขึ้นมานะครับเพื่อบอกกับทุกๆราศีก็จะไม่ได้เน้นแต่ดาวพฤหัสหรอกครับคือทุกดวงดาวที่มันมีผลกระทบของแต่ละราศีเนี่ย มันจะมีผลกระทบอย่างไรทั้งเรื่องที่ดีและไม่ดี นะครับเรามาเริ่มกันที่ราศีเมษก่อน นะครับราศีเมษนะครับในช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปีสองห้าห้าเก้าก็คือกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา นะครับเออในช่วงตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นช่วงที่ท่านกำลังนิ่งๆและกำลังรอเวลากำลังจะเก็บเกี่ยวบางสิ่งบางอย่างในเรื่องของงานนั่นหมายความว่าคุณจะเป็นคนที่จะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างในเรื่องของงานที่แน่นอนนะครับมันหมายความว่าในช่วง ก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่ต้นปี ห้าเก้ามาเนี่ยคุณมีความ มีไอเดียเยอะมากๆเลยมีไอเดียมีความคิดมีสิ่งที่อยากจะทำมีสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำแต่แต่แต่คุณยังไม่ได้ทำสักอย่างหนึ่งนะครับนั่นหมายความว่าในช่วง สี่เดือนสุดท้ายของปีห้าเก้าปีนี้ สิ่งที่คุณคิดไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วคุณยังไม่ได้ทำ คุณจะเอามันมาปัดฝุ่นนะครับแล้วก็จะได้เริ่มขยับทำและแน่นอนคุณจะได้รับแรงสนับสนุนที่ดีจากสองที่ต่อไปนี้คือหนึ่ง จากผู้หลักผู้ใหญ่ที่สูงอายุหรือแก่กว่าคุณหลายปี นะครับเช่นสมมติว่าคุณสามสิบเขาอาจจะห้าสิบกว่าไปแล้วหรือถ้าเกิดคุณสี่สิบเขาอาจจะหกสิบกว่าไปแล้วก็ได้ นะครับหรือ แรงผลักดันจากครอบครัว จาก Family ของคุณนั่นหมายความว่าคุณจะได้รับแรงผลักดันที่ดีมาก ดีจนทำให้ขนาดที่ว่าสิ่งที่คุณตั้งหวังไว้ก่อนหน้านี้แล้วคุณยังไม่ได้ทำคุณจะทำมันขึ้นมาและ จะมีความสำเร็จต่อยอดไปถึงปีหกสิบเลยทีเดียว นะครับส่วนในเรื่องของการเงินนับตั้งแต่ตอนนี้ก็คือเอ่อช่วงเดือนสิงหาที่จะหมดต่อเข้ากันยายนถึงปลายปีการงานคุณจะดีนะแต่เงินคุณจะเก็บไม่ได้เลยนะครับหมายความว่ามีเข้ามาเท่าไหร่คุณจะใช้ออกไปทั้งนั้นเลยใช้ออกไปหมดเลยนะครับหรือการเอาเงินที่คุณได้มาไปต่อยอด กับสิ่งที่คุณกำลังจะทำในอนาคตก็หมายความว่าสิ่งที่คุณจะไปเก็บเกี่ยวในปี หกสิบนั่นเอง นะครับส่วนในเรื่องของความรัก มันแปลความหมายออกมาแบบนี้นะครับสำหรับชาวราศีเมษ คุณ จะได้พบรักต่างวัย จะได้พบรักต่างวัยหรือ รักเก่า กลับมา return กลับมาเจอกัน มาเจอกันแบบไม่ได้คาดคิดเลยนะครับแล้วอยู่ที่ว่าตัวของคุณเองจะสรร สารความสัมพันธ์ต่อไปอย่างไรให้สิ่งเหล่านี้มันเดินไปได้ ผมย้ำนะครับว่าจะเป็นรักเก่า return กลับมา เป็นอดีตคนรักเก่า เป็นเพื่อนเก่าที่คุณเคยจีบไม่ติดเป็นเพื่อนเก่าที่เกือบจะชอบกันเกือบจะได้กันแล้วแต่มันไม่ได้นะครับจะกลับมาเจอกันอย่างแน่นอน ถือเป็น สิ่งที่ทำให้คุณมีความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าในช่วงสี่เดือนสุดท้ายของปีห้าเก้าอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับ อีกในหนึ่งในนี้บอกว่าคุณจะมีการเดินทางแบบที่คุณเองไม่ได้ตั้งใจเช่นจู่ๆคุณก็ได้รับเลือกจากวงงานของคุณให้เดินทางไปประชุม หรือคุณอาจจะได้รับเลือกเอ่อจากเขาเรียกว่าจากสายงานที่เขาคัดกันมาหลายๆคนคนอื่นไม่ได้หรอกครับแต่คุณได้ และจะเป็นการเดินทางที่ดี เป็นการเดินทางที่พิสูจน์ฝีมือของคุณเอง ให้ทำไปเลยครับ นะครับส่วนในด้านสุขภาพร่างกายของชาวราศีเมษ ในเดือน เอ่อสิงหาคมที่จะหมดต่อเข้ากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาให้ระวังเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ และโรคภูมิแพ้สำหรับชาวราศีเมษนะครับ นะครับสุดท้ายนี้สิ่งที่ผมจะฝากกับชาวราศีเมษ ที่เป็นผู้ชายนะฮะผมจะบอกว่าช่วงสี่เดือนสุดท้ายตรงนี้ เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงจะนำโชคนำคุณประโยชน์นำสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตคุณ อีกในหนึ่งจะหมายความว่ากลุ่มลูกค้าหรือ prospect ของคุณที่เป็นผู้หญิง นะครับถ้าเจ้าชะตาคุณเองเป็นผู้ชายคุณจะไปได้ลูกค้าที่เป็นผู้หญิง จะเอางานมาให้จะเอาออเดอร์มาให้จะสรรหาสิ่งที่ดีมาให้คุณ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นการถูกโฉลกถูกตาต้องใจกันก็เป็นได้ ส่วนชาวราศีเมษผู้หญิง นะครับเอ่อเขาอธิบายตรงนี้ว่า ผู้ใหญ่ที่อายุมากกว่าคุณหลายปีหรือแก่กว่าคุณเป็นรอบ จะนำสิ่งที่ดีมาให้คุณเช่นกันยกตัวอย่างเช่นงานงานหนึ่งที่คุณติดต่อไปแล้วมันยังไม่สำเร็จมันติดขัด สิ่งเหล่านี้แหละครับจะถูกให้มันกระตุ้นจนสำเร็จจนสำเร็จผลในช่วงเดือน ตุลาพฤศจิกาสองปีสองห้าห้าเก้าอย่างแน่นอน นะครับ สำหรับชาวราศีเมษนะครับในปี สองห้าห้าเก้า ที่จะหมดปีนี้นะครับผมถือว่า สี่ เดือนสุดท้ายของปีที่มันมีดาวใหญ่ๆมันย้ายเช่นดาวพฤหัสเนี่ย มันโคจรย้ายราศีไปเมื่อวันที่ต้นต้นเดือนสิงหาคมนะวันที่เจ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ผมถือว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลเสียหายอะไรกับคุณนะแต่มันทำให้คุณเองต้องลุกขึ้นมากระปรี้กระเป๋าขึ้นมาทำโน่นทำนี่หยิบจับอะไร ให้เป็นชิ้นเป็นอันหมายความว่าสิ่งที่คุณทำไว้ก่อนหน้านี้ไม่สำเร็จ คุณจะต้องกระปรี้กระเป๋าขวนขวายเอามาปัดฝุ่นเอามาทำให้มันสำเร็จแล้วคุณจะพบกับความสำเร็จในช่วงปลายปี สองห้าห้าเก้า ตรงนี้ วันนี้ผมอาจารย์แจ็คกี้หมิงขอลาท่านไปก่อน